ายแล้วก็จมเลย อย่าพูดอันที่ว่าไอ้นรกไม่มีไม่มีนั่นไม่กลัวเอากล้าเข้าไปใช่กล้าเหมือนกล้าเขาใส่กองไฟไฟนี่ไม่ร้อนเอากล้าเข้าไปถ้ายังหมดทั้งตัวยังเหลือแต่เถ้าฐานเอากล้าใส่กองไฟที่ นรกเป็นของเล่นเหลือ นรกมันเหมือนไฟเจ้าเพียงเท่านี้หรือร้อนก็ร้อนก็ฟืนก็ไฟร้อนเผาไม่ให้ตายนรกนะมีอยู่นี่กี่กัปกี่กัลป์คำว่านรกประมาณได้เท่าไหร่กว้างแคบของ นรกนะนะอืมกองไฟยังกำหนดได้ใส่คนเข้าไปก็เป็นเถ้าเป็นถ่านมากองเท่านั้นแหละกองไฟไม่มากนะอย่างเขาเผาศพเห็นไหม เผาเข้าไปเป็นเถ้าเป็นถ่านออกมาให้เพียงในเตาเท่านั้นมันก็เผาคนแหลกใส่เข้าไปเอาเผาหมดอันนี้ก็เหมือนกันไฟบาปไฟกรรมเผาตลอดเวลาแหลกอย่ากล้านะถ้าเป็นชาติมนุษย์เราอยู่พอรู้จักบุญจักบาปให้พากันถอยนะให้พากันหยุดทำแล้วให้เลิกล้มแล้ว รีบแก้ไขตัวเองไม่งั้นจมแน่ๆไม่สงสัยศาสดาเอกนี่ไม่มีสองเลยหนึ่งไม่มีสองคือศาสดาองค์เอก พูดอะไรแล้วเป็นอย่างนั้นเห็นแล้วรู้แล้วถึงมาสอนมันจะผิดไปไหนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่เคยโกหกโลกแม้แต่เส้นเดียวไม่มีแต่เรื่องกิเลสโกหกหมดทั้งโคตรทั้งแท้ของมันเกิดมาโคตรไหนแท้ไหนมีแต่แท้ต้มตุ๋นหลอกลวงสัตว์โลกให้ล่มจมไปด้วยทั้งนั้นทั้งนั้นแต่โลกก็ไม่ ไม่ลืมไม่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไม่เข็ดไม่หลาบนะเพราะฉะนั้นมันจึงจูงเอาจมูกจมูกจะไม่มีเลยพวกเราอยู่ใต้สุนทรานี่มันมีจมูกไหมล่ะไม่ใช่จมูกเอากิเลสมันจูงไปขาดสะบั้นไปหมดเหลือแล้วหูจูงจมูกไปแล้วยังเหลือหูอีก หูยังมีอีกสองหูจูงอีกสุดท้ายจะไม่เหลือเดี๋ยวคอขาดเลยนะ ตายซะก่อนถึงคอขาดค่อยชั่วนี่ยังไม่ตายให้กิเลสจูงซะก่อนร้อนนี่หมายหยาบเกินไป มนุษย์เรามืดเกินไปเกินมนุษย์มนาเป็นเศษมนุษย์นะคนที่สร้างบาปสร้างกรรมมากนี่คือเศษมนุษย์เราจะไปเสกสรรปัญญาตามเรื่องของกิเลสว่าเป็นคนมั่งมีสีสุขยศธรรมแนวศักดิ์สูงเป็นที่สง่างามนี้คือไฟเผาหัวมันนั่นเองต่อจากนั้นมันก็เผาโลกทั่วดินแดนเวลานี้ออกจากกิเลสตัวเห็นจะได้เห็นจะร่ำจะรวยตะกละตะกรามนี่เองจะไปตัวไหนไปในสาระมันไม่พอขึ้นชั่วกิเลสเอามาสามเดือนโลกธาตุมาให้มันคนเดียวก็ไม่พอเรื่องกิเลสไม่มีคำว่าพอนั่น ถ้าเรื่องธรรมแล้วพอเหมือนน้ำเต็มแก้วเต็มโอ่งเต็มถังเทลงไปพอเต็มแก้วแล้วเต็มเอาเทมาเท่าไหร่ก็ไม่เอา ล้นแล้วล้นแล้วล้นนี่ธรรมท่านมีพอเนาะกิเลสไม่มีคำว่าพอ เราเนี่ยพูดจริงๆนี่จวนแล้วจวนตายแล้วยิ่งเปิดออกนะธรรมพูดจริงๆนะแต่ก่อนเราไม่เปิดพูดอย่างโกงๆอืมเรื่องธรรมนี่บรรจุหัวใจเต็มเอียดครอบโลกธาตุมาได้ห้าสิบปีนี้แล้วนั่นฟังที่พี่น้องหลายเราได้ออกประกาศสอนธรรมนี่ได้เริ่มออกแล้วนะธรรมประเภทนี้พี่น้องหลายจะไม่ได้เห็นความจริงของธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงไว้พระอรหันต์ท่านทรงไว้เป็นธรรมแท้ธรรมวิเศษเลิศเลอนี่ถอดออกมาทีเดียว ออกมาสอนพี่น้องทั้งหลายเพราะจวนจะตายแล้วเวลานี้ยังไม่เหลือมีอีกกี่ปี ประกาศธรรมทั้งหลายแต่ก่อนไม่เคยพูด พอปึงขึ้นมาตอนนั้นแหละทำเลิศทำประเสริฐอัศจรรย์แล้วมองดูโลกที่จะดูไม่ได้เลยฟังสินะ มันเป็นยังไงเราเคยเกิดตายกับโลกมานี่กี่กัปกี่กัลป์ทำไมมันอยู่ได้คลุกเข้ากันมาตลอดเวลาไม่เห็นเจตละ พอสภาธาตุนี้ผางขึ้นมาเท่านั้นแล้วโถว่างั้นเลย อืมดูไม่ได้เลย สถานที่เราเคยเกิดเคยตายจมในโลกมากี่กัปกี่กัลป์สวรรค์ชั้นพรหมแล้วมันก็เลยเป็นกลายเป็นกองขยะไปหมดฟังที่สวรรค์ชั้นพรหมลงมาที่กลายเป็นกองขยะไปหมดนี่คือมันโขกขอบเขตแห่งความเกิดตายทั้งนั้นนะเนี่ยเกิดตายก็คือกองทุกข์ไปด้วยกันนั่นแหละทุกข์มากทุกข์น้อยไปด้วยกัน พอมันจ้าขึ้นมาทั้งนั้นแหละขึ้นอุทานทันทีเลย ตัวไหวนั่นฟังที่น่ะพูดให้ฟังกี่ครั้งแล้วนี่มันจวนจะตายเปิดซะเต็มที่วะ ตัวไหวว่าไงมันสะดุ้ง พอกิเลสกับ จิตขาดสะบั้นจากกันทั้งนั้นผางนั่นนี่สะดุ้งหมด เหมือนวันโลกธาตุหวั่นไหวนั่นน่ะ แต่เราก็ไม่กำหนดโลกธาตุแต่มันหวั่นที่นี่ที่ไม่ได้คาดได้คิดได้ผางขึ้นทันทีเลยเนี่ยโถโถอย่างนี้เหรือวะ โลกเป็นอย่างนี้แล้วเหรือเป็นอย่างนี้แล้วเหรือโอ้ยอ่อนใจ สลดสังเวชน้ำตานี่พรากพรากพรากไม่ต้องบอกออกเองทีเดียวอัศจรรย์ธรรมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี้โตตรัสรู้ได้ยังไง ทำเลิศเลยขึ้นขนาดนี้ตรัสรู้ได้ยังไงได้ยังไงไม่มีใครบอกใครสอนเลยตัดอยู่ๆก็ตรัสรู้ขึ้นมาแต่เราก็ทราบใน เรื่องของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต้องสยามภูรู้เองเห็นเองสาะแสวงหาเองไม่ต้องมีใครครูสอนมันก็ทราบแต่เวลามาเจอเขาอย่างจังๆแล้วอันนี้มันเลยเหนือทุกอย่างว่าอย่างเฮ้อพระพุทธเจ้ารู้ขึ้นมาได้อย่างไรรู้ขึ้นมาได้อย่างไรอัศจรรย์นะ ไอ้เรานี่ท่านสอนแทบเล่นแทบตาย มันก็ยังไม่ได้เรื่องในราวมันเพิ่งจะมาเจอกันเดี๋ยวนี้นั่น นั่นแหละที่ว่าน้ำตาพัง ภาคภาคมาเลย เอาพูดให้มันเต็มโดดมันเป็นเหมือน อย่างน้อยถังขยะมากกว่านั้นถังฟืนถังไฟ มีเหยื่อล่อนิดหน่อยพอเป็นเครื่องล่อสัตว์ให้จมให้จม นั่นแหละเหยื่อล่อยาพิษที่เคลือบด้วยน้ำตาลกิเลสมันเอายายาพิษฝังไว้ข้างในมันเอาน้ำตาลเครื่องล่อของสัตว์ ล่อข้างนอกสัตว์ก็ดิ้นเป็นบ้ากันไปสิ ทีนี้เมื่อมันลงเต็มขีดแล้วอย่างนั้นไม่เคยเห็นมันก็ถอนออกมาเลยหมดโลกธาตุนี่ อันใดที่เหมือนธรรมชาตินี่หมดไม่มีเลย เนี่ยจะไม่ท้อพระทัยยังไงพระพุทธเจ้าไม่ท้อใจยังไงผู้ที่รู้ธรรมประเภทเดียวกัน หัวใจดวงเดียวเป็นนักรู้นักเห็นดีชั่วทุกอย่างไม่มีใครเกินใจเลยใจเป็นนักรู้แล้วทำไมจึงเป็นอย่างนี้ประเภทนี้เราไม่เคยคาดเคยฝันว่าจะรู้จะเห็นจิตใจอันนี้ก็ถูกกิเลสหุ้มห่อปิดบังไว้นรกมันหัวชนเลยอะไรหัวชนไม่กลัวทั้งนั้นกิเลสพาไปไหนไม่กลัวอืมลงนรกเอาไปกี่เอาไป มีความอยากทำดึงไปเท่านั้นความอยากได้อยากร่ำอยากรวยทุกสิ่งทุกอย่างความอยากนี่เป็นเหยื่อล่อดึงไปดึงไปท่านี้หัวชนไปกิเลสลากไปลากไปเนี่ยมันไม่เห็นเวลามันเจออย่างจังๆนี่เป็นยังไงที่นี่ดีเพียงต้นเสาที่นี่ใครจะไปไปโดน อ่าเห็นกันอยู่เนี่ยใครจะไปหัวโดนอันเรื่องบาปเรื่องกรรมที่จะมันจะไปลงนรกกี่กับกี่กันและหนักเบามากน้อยเพียงไรไม่อะไรไม่มีอะไรเกินนรกความเดือดร้อนแล้วไม่ทำให้ตายใช่ไหมนะนั่นน่ะใหญ่ไหมขนาดนั้นแล้วใครจะไปกล้าชนเอาพิจารณาสิถ้ามันเห็นแล้วไม่ชนใครก็ไม่ชนที่เห็นไม่เห็นนั่นมันชนเหยียบขวกเหยียบหนามเหมือนกัน แล้วไม่เห็นถึงเหยียบถ้ารู้อยู่เพียงแต่หนามก็ไม่เหยียบนะอันนี้นรกทั้ง ครอบโลกธาตุอยู่เนี่ยเป็นยังไงใหญ่ไหมนรก สัตว์ได้อยู่ในนี้อยู่ใน อยู่ในแหล่งของนรกทั้งนั้นนะไม่ได้ใครมีใครเหนือนรกอเวจีได้นะนี่แหละครอบขนาดนั้นใหญ่หรือไม่ใหญ่ เรายังเห็นว่าเป็น ดอกไฟดอกเดียวอยู่เหลือดอกไฟดอกเดียวมันก็ไม่กล้านะคนเรากระเด็นมาติดปั๊บมันติดถึงเลย นี่เวลามันเจออย่างตั้งๆอันนี้มันจะไม่สะดุ้งยังไงอันนู้นล่ะ อ่านี่ละอันหนึ่งที่กระเทือนถึงเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมนะ มันจะถามหาว่าใครนะว่าเทวบุตรเทวดาไม่มีมันตาบอดมันมาอวดทำไมอยากว่างั้นนะ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สาวกผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายท่านกระจ่างแจ้งอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง พวกสัตว์นรกเปรตผีอะไรท่านก็กระจ่างแจ้งเหมือนเราดูมนุษย์นี่ว่าไง มนุษย์เราเป็นยังไงเนี่ยเห็นกันอยู่เนี่ยสงสัยกันไหมว่ามนุษย์มีหรือไม่มีเนี่ย เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมก็จ่างแจ้งอยู่เหมือนกันเนี่ยสงสัยอะไรว่าเทวบุตรเทวดาไม่มีนั่นหูแจ้งตาสว่าง ขั้นข้าคนคนตาบอดแล้วคนนั่งเต็มศาลาดีไม่ดีมันชนไปเลยนะใครหลีกไม่มาทันหัวขมำนะคนตาบอดไปอย่างนั้นเข้าใจไหมคนตาดีไม่เป็น นั่นแหละพิจารณาที่นั่นแหละตาพระพุทธเจ้ากับตาของสัตว์โลกจึงได้มาสั่งสอนสัตว์โลกผู้มืดมัวนี่แหละตามันมีสิบตาก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ตาใจของพระเจ้าเพียงตาเดียวเท่านั้นครอบโลกธาตุเลยนั่นดวงใจนี่เป็นตา เนี่ยที่ที่นั่นได้เปิดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง เราได้นำชาติมานี่ได้สองสองปีกว่าแล้วธรรมะประเภทนี้เริ่มออกเริ่มออกแต่ก่อนไม่ออก ดีไม่ดีจะตายไปด้วยกันเลยสอนก็สอนที่ในวงแคบๆบรรดาพระเจ้าพระสงฆ์เล็กน้อยถ้าสอนพระเอาดิ่งเลยเชียวเป็นแกงหม้อเล็กแกงหม้อจิ๋วพุ่งพุ่งต่อมรรคผลนิพพานอย่างเดียว ดึงขึ้นไปเลยแกงหม้อใหญ่ก็ดึงไปขึ้นดึงดึงขึ้นดึงคนนั้นดึงคนนี้ไปเทศแกงหม้อใหญ่เทศยาก อืมเดี๋ยวว่าไงถ้าจะตีแรงๆตีหัวนักเลงโตเนี่ยแรงๆนี่หัวเด็กมันก็แฝงอยู่นั่นเสีย หัวคนแก่แฝงตรงนั้นเสียโงกนานๆอยู่ข้าง อยู่ข้างอันเสียตีแรงไม่ได้มันจะถูกหัวเด็กมันจะถูกหัวคนแก่ถ้าทำมีแต่หัวนักเลงโตฟาดมันหงายหมาไปเลยเข้าใจไหมหงายหมานะ หงายไม่เป็นท่าเขาเรียกหงายหมาเออไม่เป็นท่าต่อธรรมธรรมฟาดทีเดียวหงายหมาไปเลยนั่นนี่เรียกว่าหงายหมาหงายเป็นท่าสู้ทำไม่ได้เข้าใจนี่มันตีไม่ได้นะแกงหม้อใหญ่ดึงไปทางโน้นดึงไปทางนี้พลุงพลังคุกขักไม่สะดวกถ้าเทศเรื่องแกงหม้อเล็กหม้อจิ๋วแล้วพุ่งทันทีเลยลมหายใจแทบหายใจไม่ทันเป็นยังไงทำอยู่ในหัวใจนี่ทุกอย่างมีอัดมีอั้น ที่ไหนไม่มีว่างั้นเลยเปิดออกโล่งบนครอบโลกธาตุมีแต่ธรรมนั้นอะไรจะมากีดมาขวางทำได้ขาดสะบั้นไปหมดเลยนี่ธรรมพระพุทธเจ้าที่ครองไว้ธรรมพระอรหันต์ที่ครั่นครองไว้ครองอย่างนี้ทำต้นร้อนพวกเราได้แต่ชื่อแต่นามจดจำมานรกอย่างสวรรค์อย่างนี้ในตำรับตำราอ่านแล้วมันก็ไม่เชื่อ อืมกิเลสไม่ให้เชื่อมันลากเขาลงนรกกันเลยด้วยความกล้าหาญใจใจต่อบาปต่อกรรม นี่เลยเปิดที่พี่น้องหลายฟังใครจะฟังก็ฟังหนาว่ะธรรมพระเจ้าเลิศเลอขนาดไหน เนี่ยเราเป็นห่วงมากพี่น้องชาวไทยเราเป็นชาวพุทธนะ ขอให้มีหลักจิตหลักใจเถอะไม่งั้นมันจะลงจริงๆนะอย่าท้าทายพระพุทธเจ้าอย่าให้กิเลสท้าทายพาท้าทายพระพุทธเจ้านะจะจมแน่ๆนะ ไม่ได้ดิบได้ดีอะไรมนุษย์เราถ้าปราศจากธรรมเสียอย่างเดียวหาดีไม่ได้เลยนะ ถ้ามีความดีแล้วใครจะว่านายบาปก็ตามเถอะหัวใจไม่เป็นบาปพอ นายบุญนายบุญติดคุกติดตารางอยู่เยอะนางสวรรค์เต็มอยู่ในตารางนายพรหมเต็มในตารางเยอะมันมีแต่ชื่อเกิดประโยชน์อะไรเจ้าของเป็นนักโทษนี่เขาจะว่านายบาปอะไรบาปก็เช่เรามันมีแต่ชื่อเฉยเราไม่ได้เป็นบาปว่านั่นเราเป็นคนบุญให้ตั้งใจปฏิบัตินะ อย่างน้อยขอให้อบรมภาวนาทุกคืนทุกคืนนะอบรมใจให้สงบ เอาพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆคำใดก็ตามมาบริกรรมให้จิตยึดเกาะอยู่ตรงนั้นให้มันเห็นเหตุเห็นผลกันเรื่องใจนี้วิเศษวิโสขนาดไหนจะรู้ด้วยวิธีบริกรรมบริกรรมดึงเข้ามาดึงเข้ามาให้จิตคิดอยู่นั้นไม่ให้เผลอนะนานไปนานไปแล้วธรรมก็จะรวมตัวเข้ารวมตัวเข้าคำว่าพุทโธจะ มีอำนาจ ขึ้นไปโดยลำดับจิตกับพุทโธเข้ากลมกลืนมาเดียวก็จะสว่างจ้าภายในนี้ก่อนนะนี่เริ่มได้ที่พึ่งแล้วเนี่ยจิตที่มันมียืดที่ยืดที่เกาะมันไปหายืดหาเกาะมันจะหมุนตัวมันเข้ามาหดตัวเข้ามาหาสารณะอันใหญ่หลวงอันเลิศเลอเนี่ยต่อไปมันก็จะค่อยปรากฏเป็นหลักเป็นเจนขึ้นมาทีนี้สว่างจ้าขึ้นจ้าขึ้นจ้าขึ้นสิ่งเหล่านั้นมันจะคลายไปหมดนะอืมมันจืดมันจางมาบวชเข้ามาหาสู่เอาเข้าเข้ามาสู่ หลักภายในคือสารณะที่เลิศเลอจากธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละเลิศเลอตัวนี้จากนั้นมันก็รู้คนเรารู้บาปรู้บุญรู้กุศลรู้รายได้รายเสียคำว่าโลภก็ไม่เกินประมาณอยู่ในความพอดีของผู้มีธรรม ไม่ว่าจะโกรธก็ไม่ไม่ก็ไม่เลยประมาณไม่ว่าจะรักจะ ชังใครก็ไม่เลยประมาณทำสกัดรัดกั้นไว้เสมอไปในความพอดีพากันเข้าใจนะ นี่แหละวันนี้ได้เปิดทำทำประเภทนี้ท่านทั้งหลายได้ยินไหมหลวงตาบัวได้มาประกาศแล้วในสองปีนี้นะ นี่ก็บอกชัดๆอีกด้วยนะ แล้วเป็นชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราด้วยแล้วบอกกงๆเลยเราจึงต้องสอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยความเมตตาสงสารกันห่วงบรรยายพี่น้องชาวไทยเราส่วนใครจะมาว่าตำหนิติเตียนแล้วว่าหลวงตาบัวเดีโออวดอันนั้นถังขยะอย่ามายุ่งมันเห่าว่าว่าขึ้นจากถังขยะเท่านั้นแหละถ้าเป็นคนก็ดีเป็นหมาก็ดีเห่าว่าว่าคือนั่นทำไม่ใช่ถังขยะไปสนใจแล้วก็ถังขยะไปกล้าไปกลัวแล้วก็ถังขยะเขาฟังแต่ว่าทำไปไรพากันจำเอานะให้ตั้งสาระไว้ดีๆนะภายนอกมันอาศัยไปชั่วกาลเวลาใครเกิดมาก็ต้องอาศัยเหล่านี้แหละแต่ภายในจิตใจไม่มีที่พึ่งมีอะไรเท่าไหร่ก็ไม่มีความหมายนะตายแล้วจมด้วยกันทั้งนั้นแหละ